สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์และวันนี้อยู่กับเก๋โตออโต้คาร์ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกับช่องทางของเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะกับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจกันได้ เราก็จะมีการอัปเดตกิจกรรม ข่าวสารและโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะรวมไปถึงนะคะ สามารถรับชมรีวิวเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเราโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ และวันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อขาวใสของเราในวันนี้นะคะ นี่เลยกับ Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้เป็นตัว ร็อคโค่ ค่ะ เป็นตัว 2.8G Double Cab 4 Wheel Drive นะคะ รถปี 2019 มาพร้อมกับชุดแต่งจัดเต็ม ได้ความเท่ ได้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และเป็นรุ่นที่มีการปรับโฉมด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะโฉมด้านหน้าของเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นร็อคโค่เนาะปกติจะเป็นกรอบโครเมียมใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นร็อคโค่เนี่ยเขาก็จะเป็นกรอบสีเทาเข้มแบบนี้ ตัดกับสีดำเงาได้แบบลงตัวดูเท่ดู smart มากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศด้านล่างสีดำตัวไฟหน้านะคะจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ที่สำคัญคันนี้คุณได้สีขาวบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยถ้าตีตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ 1,200,000 บาทค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อโอ้โหเท่สมแบบสมมากสมกับตัวรถเขาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะจากทาง Toyota ค่ะนะคะ ต้องบอกเลยว่าสภาพคือสวยเท่นะคะ ตัวนี้แม็กขนาด 18 นิ้วค่ะ สภาพยางก็คือแบบพร้อมใช้งาน นะคะ สามารถขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ และเป็นตัว Smart Keyless สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลย ตัวนี้เป็นตัว Double Cab นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบ 4 ประตูได้ความกว้างภายในตัวรถ ขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำและด้านบนเดี๋ยวเขาก็จะมีเป็นตัวราวหลังคาด้านหลังด้วยนะคะสำหรับด้านท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งตัวร็อคโค่ของเขานั่นเองค่ะ มีสติกเกอร์ร็อคโค่แบบนี้และตัว roll bar ก็จะเป็นสีเทาเข้มตัดกับสีดำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขยับมาดูกันต่อเลยด้านท้ายรถนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวกระจกนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นระบบไล่ฟ้าค่ะ ด้านท้ายนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ revoroc มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีกล้องมองหลังที่จับด้านหลังเป็นสีดำมาพร้อมกับกันชนด้านหลังสีดำค่ะแม็กไลเนอร์นะคะเดิมๆจากทาง toyota ค่ะ สภาพแม็กยังสวยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักนะคะ ตัวนี้ถือได้ว่าผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะคะ แล้วคุณยังสามารถนำไปใช้งานนำไปขนของต่างๆ ได้แบบสบายๆค่ะ และนี่คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะ ด้านในก็จะแบบโหยคุมโทนสีดำนะคะ สวยนะหนูชอบนะเอาจริงชอบอ่ะ แล้วก็มีการติดพรมอะไรมาด้วยนะคะ อันนี้ อ่ะแล้วก็มีการตกแต่งด้านหน้าเป็นสีดำเงาเนี่ยค่ะ สวยเท่มากๆ เพดานอะไรก็สีดำแล้วก็ที่บังแดดนี่คือยังหุ้มเป็นพลาสติกอยู่เลยนะ ตัวเบาะที่ได้เนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำสภาพสมบูรณ์เลยเหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานอะเอาจริงนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะพวงมาลัยสวยเฮ้ยสวยจริง ใช้คำว่าสวยเปลืองมากเพราะมันสวยจริงทุกคน พวงมาลัยเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้มาพร้อมกับตัว cruise control มีปลอกด้วยนะคะยังดูใหม่อยู่เลย เฮ้ยคันนี้มาอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะมาอยู่ที่ประมาณ13,000นะ ถือว่าผ่านการใช้งานน้อยมาก ถ้าเทียบกับปีรถปี 2019 นะคะ ใครได้ไปคือคุ้มค่ะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนค่ะ มีระบบนำทางด้วยนะ ไปที่ไหน แล้วก็เล่นวิทยุ FM AM อะไรต่างๆ ได้เลยเชื่อมต่อกับ USB HDMI ได้ค่ะ ขยับลงมาตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็นี่เลยอย่างที่บอกเป็นตัว 4 wheel ได้สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ ด้านล่างก็จะมีนี่ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ มีตัดการทำงาน 2 ล้อหลัง มีควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน มีในเรื่องของการทรงตัว start stop ที่วางของที่วางแก้วเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ 100 วัตต์ ซ้ายมือเป็นตัว cool box นะคะ แล้วก็ช่องใส่เอกสาร แล้วก็ได้แอร์แบ็กรอบคันด้วย นี่คือโซนด้านหน้า อย่างที่บอกตัวนี้เป็น 4 ประตู ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือด้านในตัวรถค่ะนะคะ โซนด้านหลังเบาะสวยแน่นเหมือนไม่ผ่านการนั่งเลยนะคะ เพราะไม่มีแม้กระทั่งรอยยับค่ะทุกคนค่ะมาพร้อมกับตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทได้ด้วย ตรงกลางก็จะเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ มีแอร์โซนด้านหลังค่ะ ด้านหลังเบาะคู่หน้าก็จะมีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็มีที่ห้อยที่โหนนะงงนะคะไม่ได้เอาไว้เล่นกายกรรมนะคะ ด้วยความที่เป็นรถทรงสูงค่ะ บางทีขึ้นลงอาจไม่สะดวกสบายก็จะมีที่จับทางด้านข้าง แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงคันนี้มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่คือสภาพภายในตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และบอดี้ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์และบอดี้ด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยตัวฝากระโปรงเขามีการแบบใส่เป็นตัวโช้คมาเพิ่มให้นะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดปิดมากยิ่งขึ้น เพราะอยากจะบอกว่าฝากระโปรงหนักมากทุกคนขาแล้วก็สูงด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้คันนี้ไปคือคุ้มเลยค่ะ ตัวฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ ตัวปั๊ม toyota ยังคงอยู่สภาพเดิมค่ะ แล้วก็บอดี้นะคะของเขานะไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาคานกลางนะคะ ยังคงสภาพเดิมๆแผ่นเพจจากโรงงานที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถแล้วก็สติกเกอร์มอกยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยน็อตเนี่ยไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะ ไม่เคยโดนยก ไม่เคยโดนถอด และไม่เคยโดนเปลี่ยนค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 หรือว่า 2,800 ซีซีค่ะ ก็จะให้กำลังอยู่ที่ 177 แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ ดูกันทุกจุดแล้วนะคะ มาฟังราคากันเลยสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 1,130,000 บาทค่ะ ต้องบอกว่าราคาถูกนะ เพราะว่าคันนี้ใช้งานน้อยมาก แล้วก็ถือได้ว่าเป็นยังเป็นรถปีใหม่อยู่เลยค่ะ รถปี 2019 นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ และถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% สามารถที่จะเลือกการผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือน และยังมีกับการรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี ครอบคลุม 179 รายการ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีนะคะ Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube และ Facebook นะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะ และบอกเลยนะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่บอกว่าชอบสไตล์แบบว่าเฮ้ยชุดแต่งเรียบร้อยแล้วอ่ะดูเท่ดูลุยๆ ไปไหนก็ไปกันไปได้แบบสบายๆนะคะ ใช้ในเรื่องของการแบบว่าประกอบอาชีพก็ได้ แล้วก็ผ่านการใช้งานน้อยต้องเจ้าคันนี้เลยกับตัว ร็อคโค่ นะคะ 2.8G Double Cab 4 Wheel Drive รถปี 2019 ค่ะเอาล่ะคลิปนี้หมดหน้าที่แล้วค่ะ ไว้เจอกันได้ใหม่นะคะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นใดรอติดตามชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ